มันทรานส์นะคะอยาก มองในมุมมองของมูลนิธิผู้บริโภคการออกจดหมายนี้ออกมา
เอ่อจริงๆต้องเรียนว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย เอ่อเคยบอกว่าจะออกตั้งแต่เมษาที่ผ่านมานะคะซึ่ง เอ่อเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาบอกว่าเอ่อเมษาเนี้ยจะออกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าติดตาม เอ่อการแถลงข่าวของมูลที่ก็จะทราบว่าเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทดสอบ โดนัทนะฮะโดนัททั้งหมดเนี่ยสิบสามยี่ห้อและในสิบสามยี่ห้อเนี่ยก็พบว่ามีห้ายี่ห้อที่มีไขมันทรานส์เกินกว่า ที่ ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำนะคะแล้วก็มีห้ายี่ห้อที่อาจจะเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเพราะฉะนั้นเราก็ได้เอ่อ เอ่อเรียกว่า เอ่อดูว่าความพร้อมของผู้ประกอบการเนี่ยที่จะ ยกเลิกการใช้ไขมันทรานส์เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเองเนี่ยก็ประกาศออกมาแล้วแล้วก็มีผล เรียกว่าอีกร้อย ร้อยแปดสิบวันใช่ไหมฮะอีกหกเดือนถึงจะบังคับใช้ตัวไขมันทรานส์นี้นะฮะซึ่งเราก็คิดว่าเอ่อก็จริงๆมันก็นานไปนะฮะแต่ว่าก็โอเคก็ยอมรับว่าก็ต้องให้โอกาสผู้ประกอบการที่จะเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนสูตรเพราะฉะนั้น เอ่อก็อยากจะฝากไปถึงผู้ประกอบการด้วยเพราะว่าเอ่อมันเป็นที่แน่ชัดนะฮะ ข้อมูลทางวิชาการเนี่ยชัดเจนว่าไขมันทรานส์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัว ปัญหาสุขภาพของทั้งโรคหัวใจหลอดเลือดนะฮะเพราะฉะนั้นก็แล้วก็โรคเหล่านี้เวลาเป็นเนี่ยก็เอ่อเป็นอันตรายที่เรียกว่าทั้งรุนแรงแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น ก็คิดว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องยุติการใช้ไขมันทรานส์ตัวนี้นะฮะไอ้เจ้าไขมันทรานส์ตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวันเราก็หวังว่ามันจะเพียงพอเพราะว่า ขออนุญาตเล่าเรื่องหนึ่งแล้วกันที่เราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่มูลที่ได้ทดสอบโดนัทเนี่ยนะฮะอย่างน้อยก็มีสองเจ้า เจ้าหนึ่งเนี่ยก็ไปทำประชาสัมพันธ์ใหญ่โตเลยนะว่าตอนนี้ของเขาเนี่ยไม่ใช้ไขมันทรานส์แล้วอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยทำจดหมายมาถึงมูลที่เลยนะฮะทำจดหมายมาถึงมูลที่ว่า เอ่อขณะนี้เขาเปลี่ยนสูตรในการทำโดนัทแล้วซึ่งที่เราทดสอบเนี่ยเป็นโดนัทช็อกโกแลตนะฮะสิบสามยี่ห้อเพราะฉะนั้นเราคิดว่าขณะนี้ ผู้ประกอบการรายใหญ่ๆรายที่เรียกว่า เอ่อทำได้อยู่แล้วนะฮะทำได้อยู่แล้วและบางเจ้าเนี่ย เขาควรจะทำตั้งนานแล้วด้วยเพราะว่า อย่างโดนัทบางยี่ห้อเนี่ยในประเทศอเมริกาเนี่ย เขาไม่มีไขมันทรานส์แล้วเพราะอเมริกาเนี่ย ไม่ให้มีมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ขณะที่บ้านเราพอบ้านเราไม่บังคับเนี่ยเขาก็ยังใช้ไขมันทรานส์ในการผลิตในบ้านเราเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเลือกปฏิบัติที่ชัดเจนนะฮะเรายังไม่เห็นจดหมายจากสองบริษัทนี้เลยด้วยซ้ำไปแต่ขณะที่บริษัทที่คิดว่าเออเขาเข้าใจถึง เรื่องปัญหาสุขภาพเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วสิ่งที่ฉันอยากเรียนให้เห็นก็คือว่าฉันอยากเห็นว่าผู้บริโภคเนี่ยใช้ข้อมูลนะฮะเวลาเราแถลงเนี่ยอย่างน้อยห้ายี่ห้อเนี่ยที่ไม่มีไขมันทรานส์คุณก็มีโอกาสที่จะเลือกเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเลือกเนี่ยมันก็เป็นพลังไปบอกผู้ประกอบการว่าผู้บริโภคเขาสนใจสุขภาพของตัวเอง ถึงแม้เขาจะกินโดนัทเนี่ยก็อยากจะกินโดนัทที่ไม่มีไขมันทรานส์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นพลังไปทำให้บริษัทที่ผลิตโดนัทเนี่ยอยากจะผลิตโดนัทที่ไม่มีไขมันทรานส์อย่างที่สองบริษัทอย่างน้อยเขียนจดหมายมาถึงมูลนิธินะฮะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราสนับสนุนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในการทำเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็น่าจะเป็นระยะเวลาที่พอที่ผู้ประกอบการจะปรับตัวแล้วก็ หันมาปรับปรุงสูตรและเชื่อว่าขณะนี้หลายบริษัทเนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงสูตรได้แล้วค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงไขมันทรานส์ให้เข้าใจง่ายๆให้ผู้บริโภคเข้าใจค่ะมันจะอยู่ในอะไรบ้าง
เอ่อก็จริงๆก็มีอยู่ในขนมนะฮะพวกขนมเค้กนะฮะขนมอบกรอบนะฮะครีมเทียมเนยเทียมทั้งหลายค่ะซึ่งเอ่อก็เอ่อพวกเอ่อขนมฝรั่งจำนวนมากเนี่ยก็จะมีไขมันทรานส์ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่านี่ก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งนะฮะที่เราควรจะมากิน เอ่ออย่างเช่นกล้วยบวชชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือขนมไทยๆ
ถ้าพูดถึงกฎหมายฉบับเนี้ยคือเข้มงวดหรือเอาผิดกับ ผู้ประกอบการหรือคนที่ผลิตนำเข้าไขมันทรานส์ขนาดไหน
คือคือขณะนี้ต้องบอกว่าขณะนี้เรายังอนุญาตให้ใช้แต่ เอ่อณ วันอีกหกเดือนเนี่ยจะไม่ให้ทั้งนำเข้าไม่ให้ผลิตแล้วก็ไม่ให้จำหน่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยขั้นตอนเนี่ยมันก็ควรจะมีอย่างเช่นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยก็ไม่ใช่ขณะนี้เรียกว่าเดือนนี้พอเดือนห้าเริ่มต้นที่จะบังคับใช้อีกหกเดือนเนี่ยก็มีการนำเข้ามาซะเยอะเลยนะฮะซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้พออีกหกเดือนเนี่ยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราคิดว่าจริงๆมันควรจะมีมาตรการ ที่ดูเรื่องการนำเข้านะฮะแล้วก็การผลิตการจัดจำหน่ายซึ่งก็น่าจะมีระยะของมันที่จะดำเนินการซึ่งจะทำให้ประกาศฉบับนี้เป็นจริงนะฮะเพราะคิดว่า เวลาบอกว่าของเรามี ฉลากขนาดนี้ถ้าดูเนี่ยมันจะดูไม่รู้เรื่องยกเว้นบางบริษัทอาจจะบอกว่าของเขาไม่มีไขมันทรานส์แต่คนที่มีไขมันทรานส์เนี่ยมันก็จะไปรวมอยู่ในไขมันเพราะฉะนั้นผู้บริโภคมันไม่สามารถดูได้ด้วยฉลาก
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าในอนาคตเนี่ย จริงๆใครที่ไม่มีเนี่ยก็ควรจะอนุญาตให้บอกได้ว่าเขาไม่มี
อืม
นะคะแต่ว่าต่อไปเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วถูกไหมฮะก็คือว่าคุณใส่ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นการบอกว่าไม่มีก็ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในแง่ที่ผู้บริโภคก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือว่า สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยก็ต้องติดตามหลังจากนี้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันว่าเออมีการทำตามระเบียบฉบับนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงค่ะ
อย่างกฎหมายฉบับนี้ออกมาทำให้ผู้บริโภคอะค่ะตื่นตัวมากขึ้นไหมคะเพราะในอดีตเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรา กินไขมันทรานส์เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงอันไหนมีอันไหนไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ต้องบอกว่าจริงๆเราควรจะทานอาหารให้มันหลากหลายนะฮะโดยเฉพาะ ไขมันเนี่ย หรือน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยก็เราก็ควรจะเรียกว่ามีการสลับใช้มีการ สับเปลี่ยนแล้วก็ตัว ถ้าเราไขตัวตัวเจ้าไขมันทรานส์เนี่ยมันจะอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในเนยเทียมนะฮะซึ่งเราอาจจะรู้จักกันอย่างเช่นมาการีนอะไรพวกนี้ฮะซึ่ง เรามันก็เป็นส่วนประกอบในการทำขนมฝรั่งจำนวนมากนะและอย่างที่บอกอะว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยจริงๆขนมไทยเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะฮะเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว นะคะกะทิเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อเราก็อาจจะ มาทานทานขนมไทยกันบ้างนะฮะแทนที่จะทานเฉพาะขนมฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจากที่ที่มูลนิธิไปทำข้อมูลทั้งเรื่องพวกโดนัทหรืออะไรเงี้ยค่ะ feedback กลับมาเกี่ยวกับเรื่องผู้บริโภคเป็นยังไงคะ
เอ่อ ก็ทดสอบเรื่องโดนัทเนี่ยก็ เอ่อมีคนดูเป็นหลายล้านเลยนะฮะแล้วก็คนตื่นตัวมากว่าไอ้เจ้าไขมันทรานส์เนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพแล้วเราก็คงเห็นนะฮะว่าคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นความดันเป็นโรคหัวใจเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการบริโภคเนี่ยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็ตื่นตัวเพราะฉะนั้นเราคิดว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาออกประกาศฉบับนี้มา ก็เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคแล้วก็เราก็สนับสนุนนะฮะเพราะฉะนั้นเราคิดว่า เมื่อเราทดสอบแล้วเราประกาศออกไปเนี่ย มันก็เป็นพลังนะฮะ ห้ายี่ห้อที่มีตอนนั้นมีอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยผู้บริโภคก็มีทางเลือกพอผู้บริโภคมีทางเลือกปุ๊บเนี่ยผู้ประกอบการที่เขามีเกินมาตรฐานเนี่ย เขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการทดสอบของมูลนิธิเนี่ยนำมาซึ่งการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์เห็นชัดเจนเลยนะฮะที่เราได้รับจดหมายจากบริษัทว่า เอ่อเขา ขณะนี้ปรับเปลี่ยนสูตรแล้วนั่นหมายความว่าบริษัทเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญและก็สนใจเรื่องสุขภาพถ้าผู้บริโภคบอกว่าเราสนใจเพราะฉะนั้น ความสนใจของผู้บริโภคเนี่ยมันมีความหมายมากนะฮะอันนี้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเราก็ยืนยันว่าเราทำงานมาเนี่ยพลังของผู้บริโภคเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้เราบอกว่ามีไขมันทรานส์ผู้บริโภคก็ตื่นตัวแล้วก็คิดว่า ความตื่นตัวเนี้ยมันก็ส่งไปถึงคนขายของนะฮะผู้ประกอบการเขาก็มาบอกเราว่าขณะนี้เขาเปลี่ยนสูตรแล้วเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามารถที่จะทำได้ค่ะ
อืมโอเคค่ะ แล้วแล้วอย่างแต่ก่อนนะคะผู้บริโภคเองเขาสนใจไหมคะว่ามันจะมีไขมันทรานส์หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือประเด็นหนึ่งที่ พี่อาจจะไม่ได้บอกคุณก็คือว่า
ค่ะ
เราดูไม่ได้ด้วยตาเปล่า
อ๋อ
นะฮะยกเว้นว่าคนจะบอกว่าในฉลากแล้วบอกแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันก็ต้องมีการ
อือฮึ
ตรวจถูกไหมฮะแต่ว่าแน่นอนก็คือ
ค่ะ
ตัว ไขมันทรานส์เนี่ยมันมันดูไม่ได้ด้วยตาเปล่า
อือฮะ
มันต้องเข้าห้องทดลอง
อ๋อ
นะคะยกเว้นว่าเขาจะเขียนว่าเขาไม่มีและเขาไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้ว ปัจจุบันเนี้ยค่ะที่บอกว่าในฉลากอ่ะก็มีระบุแค่ คือเขาไม่เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่ได้บังคับว่าให้ระบุ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะถูกต้อง
ไขมันทรานส์ว่า อือฮึแต่อนาคตไม่ต้องระบุก็ได้เพราะว่ามันจะต้องไม่มีอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง
คือผู้บริโภคจะไม่สามารถรู้ได้เลย
ถูกต้องค่ะ
ว่าเรากินอะไรจริงๆหรือเปล่า
ใช่ก็ต้องอาศัยการตรวจสอบเพราะนั้น
อ๋อ
เราก็คิดว่าสิ่งที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคทำก็ดีสิ่งที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะต้องสุ่มตรวจผลิตภัณฑ์เมื่อออกไปสู่ตลาดแล้วเนี่ยว่ายังคงคุณภาพไหมอาหารยังปลอดภัยไหมเราคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างเช่นถ้าเราดูเราก็เชื่อว่าคนสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นปีนี้ ทั้งหมดสามร้อย แปดสิบกว่ากรณี แปดร้อยกว่ากรณีเนี่ยเป็นเรื่องร้องเรียนเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนสนใจเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นคนสนใจเรื่องสุขภาพคนสนใจเรื่องคุณภาพชีวิตมากขึ้นซึ่งนี่เป็นข่าวดี
อืมแสดงว่าหลังจากมีผลบังคับใช้ต้องไปสุ่มอีกทีหนึ่งว่าเลิก
อ่าก็เราคิดว่าเราเอ่อเราจะดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเอ่อบังคับใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยปฏิบัติตามกันแค่ไหน
อืม
ค่ะเพราะตอนนั้นก็มีความผิดแล้วก็ถือว่าเป็นอาหารปลอม
อ่าใช่ถ้า
ค่ะ ค่ะหรืออาหารตกมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าหกเดือนต้องกลายเป็นอาหารปลอมทันทีเลยใช่ไหมถ้าใช้
เออเออหรืออาหารไม่บริสุทธิ์ก็คือเรียกว่าคุณใส่ ตัวที่ห้ามใช้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
คุณสามีคะแต่เท่าที่หนูไปคุยกับ กับนักโภชนาการเขาบอกว่าหลายๆบริษัท
ฮัลโหล
เลิกใช้แล้ว